เพียง
โอ้
คาถากันแปดทิศนะครับ
นะครับ นี่ครับคาถาอาจารย์เทิดครับ
สิ่งใด เดินทางปลอดภัยสบายใจนะครับกันให้หมดแล้วนะครับมีแต่โชคแต่ลาภนะครับปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั้งแปดทิศสาธุ
สาธ
ได้ข่าวว่าท่านเกษียณจากผู้ใหญ่บ้านจะมาบวชนะครับ
ุ
มันสิบอกคือเก่าอยู่บ่บาท ครับโอเค
ครับหลวงปู่ศิลา โอ้อันนี้ของหลวงปู่ศิลา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาคุณอิสระเอาไป
ทิโรมัตติโยโกสารณกันโตอติโตนะโม
ของหลวงปู่ศิลา เอาไปด้วยไปฝาก
นะตติโมตันโตนะโมตัสสะอนุตตโรมติโตโมนะภะคะวะปัจจังภะคะวะเที่ยง อ้าวกันแปดทิศนะครับแถวคาดปลอดภัยเดินทางที่ไหนก็มีแต่โชคแต่ลาภแถวคาดปลอดภัยทั้งแปดทิศนะครับโชคลาภแข็งแรงแข็งแรง
สาธุ
ไม่เป็นไร เจอแล้ว ได้มาแล้วไม่มีอะไรครับ
ฝ้ายผูกแขนหลวงปู่ศิลานะครับท่านใดอยากได้นะครับ
ของหลวงปู่ศิลา
ครับฝ้ายผูกแขนหลวงปู่ศิลาท่านใดอยากได้มารับได้นะครับ คณะนางรำเรานะครับท่านใดอยากได้ฝ้ายผูกแขนหลวงปู่ศิลานะครับมารับได้นะครับ ครับ ครับหลวงปู่ศิลานะครับ ครับรับได้นะครับมารับได้เลย
ครับแบ่งกันให้ทั่วถึงนะครับฝ้ายผูกแขนหลวงปู่ศิลานะครับ
ยังนะครับ
ไอ้เพื่อแพรแบ่งกันด้วยนะครับฝ้ายผูกแขนหลวงปู่ศิลานะครับ
เอามอไซค์มาแต่เรารถออกไม่ได้
ท่านใดก็ยังเหลืออยู่นะครับฝ้ายผูกแขนมารับได้นะครับ
ทางหลัง วัดถ้ำหมื่นหินนะครับของหลวงปู่ศิลา จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอดงหลวงอำเภอ ไม่ใช่ อำเภอ ไม่ใช่ อำเภอเขาวง ครับ ผมก็ลืมลงเขาวงไปมาถึงเลยครับซ้ายมือ ครับ
อาจจะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้วนะครับ อะไรยังไม่ได้นะครับท่านใดยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ
น้ำไหมครับ
ขอเส้นหนึ่งแม่
หมดแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่นะครับมาร่วม
ได้ผูกแขนหลวงปู่ศิลา
นะครับผูกแขนสู่ขวัญ โอ้ครับ ฝ้ายยาวไม่พอ ครับ ครับ
สาธุ
ผมอยู่นี่นะครับ ครับ ครับ มันจะสั้นหน่อยนะครับ สาธุครับขอบคุณครับ
สาธุ
ขอบคุณนะสนุกสนานนะ อย่าถือสานะขอบคุณนะ
ถ้ายังไม่ได้ครับฝ้ายผูกแขนหลวงปู่ศิลามารับได้นะครับ มารับได้เลยนะครับ ต้องกินนะครับ มงคลต้อง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนะครับ เดินตรงนี้เลยใช่ไหมนะครับเอ้า YouTube เป็นผู้ช่วยข้างหลังหน่อยนะครับ
แม่
วันนี้เรามีโอกาสมาใช้เขาเต็มที่นะครับเขามารับใช้ประชาชน
ครับ
นะครับต้องขอบคุณสท.สมรนะครับ วันนี้เครื่องเสียงนะครับ ฟรีนะครับอนุโมทนาสาธุครับงานหน้าก็จะขอฟรีอีก
ขอมีดสองเล่มหน่อยนะครับเอากุญแจแทงก็ได้ครับกุญแจแทงจีนนะครับ
นะครับ
เอากุญแจแทงจีนนะครับ
ช่างไฟเราก็สท.เหมือนกัน
เอาไปนะครับ
ทำฟรี ครับสท.บริสุทธิ์ใจฟรีนะครับสาธุ นี่จะฟรีนะครับเอาใจเย็นๆนะครับโอ้ยยายนั่งเฉยๆเดี๋ยวมาให้ยายนะอยู่ตรงนั้นไม่ต้องทำมา
พ่อเอาให้คุณแม่ก่อนเลยก็ได้พ่อเอาให้คุณแม่ก่อนนะครับ
เอาให้ก่อนเอาให้คุณแม่ก่อน
เอาพ่อมอบให้คุณแม่ก่อน
นะครับ ครับนะครับ
มอบให้
มันไม่เยอะนะมันไม่เยอะมันหน่อยเดียวนะครับแต่เป็นน้ำใจนะครับ
คุณสูงอายุก่อนเลยครับ ครับครับ คุณพี่
ไปเลยนะครับ นี่ครับจ่ายเขาทั้ง ทางโน้นทางโน้นทางโน้น ทาง สองแถวมันไม่มีเลยมันอยู่แถวเดียว เดี๋ยวมันอยู่แถวเดียวนะครับเอา นะครับใครได้แล้วเดินไปเลยนะครับ
อะไร รับ
ใส่รองเท้านะครับ
บอกยังไม่ได้
แล้วถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งกลับนะช่วยเก็บพรมเก็บเสื่อด้วย นะครับช่วยเก็บครัวด้วยนะครับ
โอ้ขอโทษครับพี่ขอโทษ
นะครับช่วยเอาใจเย็นๆนะครับช่วยกันวันนี้นะครับพร้อมหน้าพร้อมตานะครับท่าน นะครับผู้ใหญ่ นะครับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับสท.
เอาต่อแถวครับต่อแถวนะครับ
ครับค่อยๆไปนะครับค่อยๆใจเย็นๆนะครับจริงๆมาได้แถวเดียวนะแต่มาสองแถว
ครับ
ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
ครับ เขาบอกว่าไม่ต้องไหว้แล้วครับแก่แล้วเขาจะบาปนะครับ อันนี้นะครับเป็นนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลที่เรามีโอกาสได้มาเจอกันนะครับเป็นบุญเป็นกุศลที่นะครับเอามาแจก นะครับเอาให้พอนะแจกให้พอเดี๋ยวไม่พอแจกนั้นแถวอยู่อีกยาว นะครับใครได้แล้วยังไม่ต้องเข้ามาอีกนะครับเดี๋ยวค่อยจะประชาสัมพันธ์ เดี๋ยววนมารอบสองแล้วไม่ได้นะ
วันนี้ได้ทุกคนนะพ่อเนาะ
ได้ทุกคนได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนหลายคนมาช่วยกันหลายวันแล้วนะครับเป็นนะครับถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับช่วยกัน
ได้ทุกคนครับวันนี้ได้ทุกคนนะครับ น้ำปลาร้านี่ใครเป็นคน ให้ความเป็นข้อให้มานะครับพ่อน้ำปลาร้า
คุณน้อยลี
ครับแล้วก็ปลากระป๋องของคุณแม่อมพรเนาะครับ
ครับ จากอเมริกาใช่ไหมเกือบญี่ปุ่นแล้วนะครับ นะครับ เอา มาจากไหนเด็กคนนี้นี่ เขิน
มาทั้งครอบครัวเลยนะเราเนี่ย
มาทั้งครอบครัวเลยเหรอ
ครับ
ดีนะปู่ไม่มาด้วย
ต้องขอขอบคุณคุณแม่อมพรนะครับ
นะ ฮะ ปู่ก็มา
เอาแม่ของลูกยังไม่ได้ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณนะ
ค่อยๆนะครับแม่แจกลูกรับนะครับตอนนี้นะ เอาแม่แจกลูกรับครับ ไพลินอ่ะไพลินขอก่อนไพลินก่อนอ่ะ ไปเอายาอีก
เป็นน้ำพริก
นะครับยังเหลืออีกยาวยังเหลืออีกเยอะอยู่นะครับถึงครบทุกคนนะครบทุกคนนะครับ
ขอโทษนะคะใครถึงก่อนได้นะถ้าช้าก็หมดก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าอยากจะซื้อมากกว่านี้แต่มันแพงมาก แพงจริงๆเฉพาะกระป๋อง10,000
ครับ
บาทเลย
โอ
นะแพงแบ่งกั้นทานนะแบ่งกันทาน
แต่คิดว่าต้องได้ทุกคนแม่วันนี้เนาะพอเราเหลืออีกเยอะอยู่
ได้ทุกคนครับได้ทุกคนเพราะคนเหลืออีกหน่อยเดียว
200กว่าโอ้เยอะ ครับได้แม่ได้ทุกคนครับ200กว่าครับ
เราอยาก
ครับ จะให้ชาวบ้านให้
เราแจกเราก็แจกดีๆอ่ะนะไม่ใช่ว่าแจกได้มันนิดๆหน่อยๆมันก็เรียกว่าอร่อยให้เขาคิดถึงเราไง
ครับ
ขอบคุณคุณแม่มากๆครับ
มาเที่ยวหน้านะครับถ้าถูกหวย อยากให้แจกเงินนะจะถูก
เอาไปทำแกงนะเสียดายนะ ผัดข้าวไข่หรือว่า
จ้าจะให้ป้าไทยบ้านทำ
อันนี้ไม่ต้องทำเลยอันนี้เป็นน้ำพริกเลย
กินเลยใช่ไหม
ที่เมื่อกี้เอาไปนั่นน่ะเป็น
อ๋อสเต็กทูน่า โอ้ลองไว้ผมกินสักกระป๋องนะ
อันนี้เป็นน้ำพริกเลย
ผมไม่เคยกินนะครับ
เอาให้นางนวดด้วย
ครับสักกระป๋องนะครับยัง
อนุวัดไม่ได้ ก็เกือบตายไม่ได้
ได้ทุกคนครับได้ทุกคน
ได้ทุกคน
ครับได้ทุกคนครับ
อนุวัดไม่ได้ เกือบตายไม่ได้
โอ
อันนี้ของพ่ออนุวัฒน์นะครับ
้ ครับสาธุ เอานะครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปใจเย็นๆนะครับ
เหลืออีกเยอะครับน่าจะได้ทุกคน
เอาเหลือเยอะนะเหลือเยอะนะครับแจกพอดีพอดีนะครับ
ครับได้ทุกคนครับได้ทุกคน ได้ทุกคนครับ
จะได้ทั่วถึงกัน นะครับน้ำปลาร้าเหลือเยอะนะครับ
ครับ ใครยังไม่ได้นะครับยังมาต่อแถวได้นะครับ
อ๋อครับครับ นะครับสาธุครับนะครับท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่ต้องยกมือไหว้นะครับเดี๋ยวลูกหลานจะบาปไม่ใช่อะไรนะครับถ้าเด็กอย่างเงี้ยยกมือไหว้ได้
ครับ
นะครับสาธุอย่างเงี้ยนะครับโอ้ นะครับอันนั้นเป็นกับแก้มได้นะ โอ้น่ารักเชียวนะครับ นะครับ อันนี้นะครับได้บุญได้ความสุขนะได้ทั้งบุญได้ทั้งความสุขนะครับของอร่อยอร่อยนะครับ ครับ นะครับ
ได้ทุกคนนะครับถ้าใดยังไม่ได้ครับมาต่อแถวได้นะครับ ถ้าใดยังไม่ได้มาต่อแถวได้นะครับ
เอาผู้ใหญ่แล้วไม่ต้องไหว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวป้าเขาจะไหว้นะครับมันจะบาปลูกหลานนะครับ
ไม่เป็นไรครับด้วยเป็น
ครับขอบคุณครับ
ธรรมเนียมของอีสานเรารับของต้องไหว้พ่อ
ครับครับ โอ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
้ สาธุครับ
ไหว้เพื่อให้ป้าแตนมีอายุ
ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน
อายุยืนขึ้นครับใช่ครับใช่ใช่
นะครับ
ครับ
นะครับ นะครับ อ้าวนะครับ
เอาท่านใดยังไม่ได้มารับได้ท่านไม่เหลือเราจะเก็บไว้ที่วัดนะครับ
ที่เหลือเก็บไว้ที่วัดใช่ไหม
ครับที่เหลือจะเก็บไว้ที่วัด
โน่นนะผู้
ท่านผู้ช่วยได้ยังครับท่านผู้ช่วย อ๋อท่านผู้ช่วยยังไม่ได้
ช่วยไม่ได้
ครับ
ครับเหลือไว้ที่วัดนะครับส่วนจะจัดการยังไงแล้วแต่ครับทางผู้ใหญ่นะ
ครับ ท่านผู้ใหญ่ครับว่า ท่านผู้ใหญ่ทั้งสอง
ผู้ใหญ่สองหมู่ช่วยกันนะครับตัดสินใจเอาเองเลย
ครับ ครับ
นะ ครับไว้วัดนี่แหละ นะครับ นะครับขอบคุณนะครับ น้ำเอาไว้ที่นี่ครับน้ำไม่แจก เอาไว้ญาติโยมมานะครับ ครับต้องทำอยู่ต้องกินอยู่
น้ำปลาร้าเป็นน้ำปลาร้านะพี่เนาะโอ้โหสุดยอดเลยมุกพี่
นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับชาวบ้านจำปาดงนะครับและชาวบ้านใกล้เคียง นะครับ จริงๆยอดเนี่ยที่ประกาศไปไม่ใช่นะยอดเปลี่ยน นะครับหวยเคลื่อนแล้วล่ะ
ขายไม่เปลี่ยน56เหมือนเดิมพ่อ
เอ้ายอดเท่าไหร่ครับประกาศยอดอีกทีนึงอย่าเพิ่งไปนะประกาศยอดให้ทราบโดยทั่วกัน
208,000 5,000 ครับ
209,356
756 สาธุ
756 209,756 56 9,700แล้วอ่ะ
209756
นะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาต่อยอดใหม่นะเที่ยวหน้าเอา300,000เที่ยวนี้คือตั้งเป้าไว้น้อยหน่อยนึง
ครับ
ตั้งเป้าแค่200,000ก็เลยได้แค่นี้ เที่ยวหน้าตั้งเป้า300,000
ครับพ่อ
ก็จะได้400,000
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นอย่างที่โรงเรียนผมตั้งเป้าไว้แค่250,000ได้ทะลุ400,000วันนั้นนะ
ครับนั่นครับนะครับก็อนุโมทนาสาธุนะครับ นะครับเดี๋ยวแบ่งไปวัด
ก็แล้วแต่ท่านผู้ใหญ่จะพิจารณาตามเห็นตามตัวควรนะพ่อเนาะ
นะครับ
ครับ
ครับครับครับ วัดดอนสวรรค์วัดศรีสำราญ วัดป่าช้านะครับถ้าป่าช้าฉันองค์เดียวขวดเดียวก็พอ
พ่อผม ท่านไปฉันทุกวันอยู่
เออ
ครับไม่ใช่ฉันวันเดียว